วันนี้สวัสดีครับวันนี้วันเสาร์ที่20 เมษายนนะฮะนี่เดี๋ยวผมกำลังจะ กลับบ้านกลับไปสมุทรสงครามนะฮะวันนี้ไม่ได้กลับกะจะกลับไปแล้วนะแต่ว่าจู่พ่อก็โทรมาบอกไงว่า วันนี้ย่าผมเขา ไปเข้าโรงพยาบาลรู้เหมือนว่าหมอเขาบอกว่าอาจจะอยู่ได้ไม่ถึงพรุ่งนี้แล้วนะเขาก็แก่แล้วนะไม่สบายอะไรแบบนี้ก็ เดี๋ยวขอกลับ ไปดูกันแล้วกันนะฮะก็นั่นแหละจริงๆผมกะจะไปพรุ่งนี้นะแต่ว่า เขาก็ถามแม่แล้วแม่เขาบอกว่าไปวันนี้ได้เลยครับเดี๋ยวไปเลยแล้วกันนะฮะนั่นแหละ อยู่โรงพยาบาลแล้วนะฮะตอนนี้ก็ นั่นแหละเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเข้าไปนั่งรถเมล์นั่งรถตู้นั่งรถเมล์มาถึงนี่แล้วเนี่ยวันนี้ไม่ได้นึกเลยนะว่ามันจะ จู่ๆมันจะเป็นไงจู่ๆกูแบบ เสิร์ฟ เดินเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวเสิร์ฟน้ำอยู่ดีจู่ๆก็มีโทรศัพท์เข้ามาบอกว่า ให้กลับมาหน่อยเดี๋ยวย่าจะเสียแล้วแบบ มันบางทีมันก็มากระทันหันนะไอ้เรื่องแบบนี้ก็ จริงแบบมันนั่งมานี่ก็มันก็รู้สึกแปลกๆเพราะจริงๆผมก็ไม่เคย อะไรอะ ไม่เคยมีแบบนี้มาก่อนนะไม่เคยแบบมาต้องมาหาใครที่โรงพยาบาลก่อนที่เขาจะตายอะไรแบบเนี้ยแต่นั่นแหละแม่โทรเข้าแป๊บนึงแต่ก็นั่นแหละฮะมันก็คิดตั้งมาก็เครียดอยู่นิดนึงนะจริงๆผมไม่ได้เครียดเรื่องที่ย่าจะนั่นหรอกนะเพราะว่า ย่าเขาแก่แล้วนะมันก็เป็นเรื่องปกตินะผมว่าเขาก็อยู่นานด้วยแหละแต่นั่นแหละที่ผมไม่อยากเห็นคือผมไม่อยากเห็นพ่อเศร้าเท่านั้นแหละ ก็พ่อกับย่าก็เป็นแม่ของพ่อนะถ้าเกิดเสียไปยังไงก็ต้อง มีความ เศร้าเศร้าโศกอะไรแบบนี้นะฮะแต่ก็ไม่อยากเข้าไปเห็นนะ แต่ยังไงก็ต้องมาเนาะก็ต้องมาหาก่อนที่เขาจะไปอ่ะแต่นั่นแหละ สมมติว่าถ้าเกิดผมติดบุหรี่เนี่ยป่านนี้ผมว่าผมควักขึ้นมาสูบแล้วแต่ไม่นะผมไม่เอานิโคตินนะฮะ <laughs> นั่นแหละเดี๋ยวเข้าไปนั่นแหละแม่ง ก็นี่อยู่ที่บ้านย่าแล้วนะฮะก็ ตอนเข้าไปตอนเมื่อกี้ตอนเข้าไปในอะไรนะ เข้าไปในโรงพยาบาลในห้องโรงพยาบาลก็ไปดูอยู่แหละก็นอนเห็นย่านอนอยู่บนเตียงก็ไม่ได้ถ่ายไว้นะฮะก็ ไอ้วีล็อกพวกนี้ผมเก็บเอาไว้เพื่อที่จะเอาไว้ดูภายหลังในอนาคตใช่ไหมก็แบบ แบบเอาไว้ระลึกความทรงจำใช่ไหมแต่ว่าผมว่าผมคงไม่อยากเห็น ย่านอน อยู่บนเตียงแบบนั้นอีกแล้วมั้งผมคงไม่อยากจะนั่นหรอกก็ไม่ได้ถ่ายไว้นะฮะก็นั่นแหละก็พอไปเฝ้าอยู่กับพ่อแป๊บนึงแล้วสักพักนึงพ่อเขาก็เอามาส่งที่นี่เพราะว่าที่พ่อเขาเรียกผมกลับมาเนี่ยก็คือหนึ่งให้มาดูย่าด้วยแล้วก็ อีกอย่างนึงคือพ่อเขาจะไปนอนที่โรงพยาบาลฮะแล้วก็เลยจะให้ผมมาอยู่เฝ้าบ้านก่อนนะฮะก็เพราะว่าถ้าไม่งั้นก็ไม่มีใครอยู่บ้านนะแต่นั่นแหละแต่ พอพ่อมาส่งผมแล้วพอกลับไปแป๊บนึงก็ เห็นโทรมาบอกว่า ย่าเขาเสียแล้วนะตอนนี้ก็ ก็ผมก็ ไม่ได้รู้สึก แบบไม่ได้เศร้าอะไรมากหรอกเพราะว่าระหว่างผมนั่งรถมาผมก็ ทำใจไว้แล้วแหละเพราะว่าตอนที่พ่อเขาพูดมาตอนโทรมาก็แบบ พูดเหมือนว่าอาจจะอยู่ไม่พ้นวันเนี้ยก็อยู่ไม่พ้นจริงๆอะผมก็เลยทำใจไว้แล้วตอนนี้ผมก็พอเตรียมมาแล้วนั่นแหละก็ไม่รู้ว่าคนที่ดูอยู่จะคิดว่า ผม อะไรอะเขาเรียกอะไร ไม่รู้สึกน้อยไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้แต่ผมไม่ได้ อะไรกับย่าเยอะไงแต่จริงๆที่ ฝั่งญาติฝั่งที่ผมสนิทมาเยอะมากสุดอะคือฝั่งตากับยายนะฮะแต่ ย่าแต่ผมก็อยู่กับย่านานแล้วนะมันก็เลยมัน ก็มีอยู่นิดนึงอะนะแต่ว่าผมก็ทำใจมาแล้วแหละ ก็ย่าเขาก็แก่แล้วนะแล้วผมก็เห็นเขา ป่วยมาเป็น 10 20เป็น10เป็น 7-8 ปีแล้วป่วยมาตั้งนานแล้ว ก็ผมก็ว่าอยู่แล้วเดี๋ยวน่าจะไม่ได้น่าจะอยู่ไม่นานมากแล้วก็ผมก็ว่าแล้วว่าต้องว่าอีตอนที่ผมกลับมาตอนไปเกณฑ์ทหารวันที่2ครั้งสุดท้ายอาจจะ ถ้าเรากลับมาครั้งหน้าอาจจะไม่อยู่แล้วก็ได้เพราะดูป่วยดูไม่สบายมากเลยครั้งแล้วก็ นั่นแหละ แต่ไอ้ที่ผม รู้สึกไม่ดีที่สุดคือผมไม่อยากเห็นพ่อเขาดูเครียดเลยนะมันเป็นเรื่องปกติไงก็ ย่าเขาเป็นแม่ของพ่อนะถ้า ตายแล้วก็แบบก็ลองคิดดูนะก็ว่าเวลาแม่ตายมันก็ เขาก็คงจะ แย่ไปเป็นอาทิตย์เป็นสัปดาห์ได้เป็นเดือนเลยบ้างไงจริงอ่ะ นั่นแหละ เฮ้ยก็ นั่นนะ วันนี้กูตื่นมากูนึกว่าวันนี้กูจะทำงานที่ร้านเฉยๆไม่ใช่ไม่ จู่ๆก็มานี่เฉยเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวต้องค้างนี่กี่วันนะฮะนี่ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะ หมายถึงว่าแบบจะอยู่งานศพทุกวันหรือว่าผมจะกลับไปช่วยแม่ที่ร้านแล้วค่อยกลับมาอีกทีกลับมานี่ทีวันสวดที่วันที่แม่เขาจะมาเพราะว่าแม่เขาจะมาวันสวดวันสุดท้ายไงก็ ดูกันเพราะว่าตอนนี้ร้านเขาอยู่กัน2คนไงถ้าเกิดผมไม่อยู่นี่นานๆมันก็อะไรอ่ะ มันเขาก็เหนื่อยกันนะผมต้องไปช่วยเขาทำนะฮะก็ แต่ว่าถ้าเกิดผมไปช่วยเขาทำมันผมก็ไม่ได้อยู่ที่อะไรนะ ไม่ได้อยู่ที่งานศพอ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันเลยนะ แต่ยังไงย่าเขาก็มีลูกเยอะอยู่แล้วมั้งผมว่าผมคงไม่ต้องช่วยเยอะหรอกเขาคงจะมากันหมดแล้วนะแล้วเขาคงจะอะไรกันแล้ว ผมว่ากลับไปช่วยเขาทำเดี๋ยวดูก่อนว่าเอาไงฮะตอนนี้ไม่มั่นใจแต่นั่นแหละ เฮ้ย ชีวิตของเรานี่มันก็ อะไรแต่เหี้ยอะไรมันจะเกิดขึ้นมันก็มากันเร็วๆเนอะเอาจริงๆ <laughs> กูแบบตอนที่พ่อเขาโทรมาบอกเนี่ยกูกำลังตักน้ำแข็งให้ลูกค้าอยู่เลยเห็นโทรศัพท์มันสั่นก็หยิบมารับแล้วก็อีกมือตักน้ำแข็ง แบบ มาอย่างไงก็ไม่รู้แต่เอาเถอะ ก็ขอให้ย่าไปอยู่ใน ไปสู่สุคติแล้วกันนะฮะแต่ เฮ้ย วันนี้ผมคงไม่น่าจะถ่ายแล้วล่ะผมปิด vlog แค่นี้แล้วกันนะฮะไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะยังไงนะฮะเพราะถ้าเกิดผมจะอยู่งานศพก็คงจะอยู่นี่ต่อแต่ว่าถ้าเกิดผมไม่อยู่งานศพพรุ่งนี้ผมคงจะกลับร้านละเพราะว่าผมคงไม่ต้องเฝ้าบ้านแล้วแหละเพราะว่าพ่อก็ไม่ต้องไปเฝ้าย่าแล้วนี่ ก็พ่อเขากลับมานอนเดี๋ยวคืนนี้พ่อเขากลับมานอนนี่ฮะก็ นั่นแหละเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันว่าจะยังไงนะฮะแต่เดี๋ยวผมปิดคลิปแล้วกันมันไม่มีอะไรให้ถ่ายแล้วนะผมอยู่บ้านแล้ว นี่ไอเดฟเนี่ยไอเดฟไอ้นี่ยังอยู่นะฮะไอเดฟ <laughs> เดฟ ดู <laughs> เมื่อกี้เราก่อนกลับมาซื้อไก่ย่าง5ดาวซื้อไก่จอมากินอะไรล่ะ มันจะให้เล่นด้วยไหม นี่ ผมซื้อไก่ย่าง5ดาวมากินนะฮะระหว่างอะไรนะ <laughs> ระหว่างผมนั่งกินอยู่ที่ตรงนี้ไอ้เดฟมันก็มันนั่งมองผมมันอยากกินนะมันได้กินไก่จ้อไงไก่จ้อเผ็ดนะมันก็เลยมันนั่งจ่อไม่มันไก่กูไม่ให้นะฮะแต่นั่นแหละ เฮ้ยก็ แค่นี้แล้วกันนะฮะผมปิดคลิปแล้วกันมันไม่มีแล้วก็เดี๋ยวถ้าไงเอาไปเจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับอะไรล่ะ นี่มันชอบให้มันดึงไอ้นี่เล่นนะฮะ เฮ้ย พอแล้วเหี้ย